สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวดอนคนโกมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิมาตีดินให้มันลงค่ะ พี่น้องค่ะ พี่นี่จ้างแม่บ้านมาเสียหญ้าเพิ่นเอาดินออกมันเป็นร่องไหมคะพี่น้องพี่นี่ก็เอาดินมาใส่เนาะ เอาดินมาใส่เป็นคู่เลยจ้ะพี่นี่ก็สิตีลงมือวังหนึ่งอันแฟนพี่นี่เพิ่นขนดินมาให้เนาะ พี่นี่ก็สิตีอย่างเดียวเพราะว่าแฟนเพิ่นขนมาให้แล้ว ขอบสนามเป็นหลุมค่ะเป็นร่องเบิดเลยแม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแหม พี่นี่กะบ่มีความสิเว้าเว้าไปแล้วก็ซ้ำบ่เว้านั่นล่ะจ้ะ นี่มันเป็นร่องจังซี่พี่นี่ก็เอาดินมาใส่ มันเฮาเว้ากะว่า กะว่าบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดจั่งใด บัดนี้มันเป็นร่องแล้วพี่นี่ก็หาดินมาใส่ค่ะ พี่นี่อยากให้เพิ่นมาเบิ่งอยู่แต่ว่าเพิ่นกะ ไม่รู้เรื่องค่ะไม่รู้เรื่อง นี่ล่ะ แก้ปัญหาบ่ตกดอกจ้ะ คนไม่มีสมองก็คือไม่มีสมอง ชีวิตของเมียฝรั่ง หวานอมขมกลืน พี่น้องคะ ได้แค่นี้แหละ เฮ็ดอ้อมมัน เฮ็ดรอบอันสนามหญ้าเลยเด้จ้ะ มันจะเป็นร่องร่องร่องไปคือคันแท่หน้านี่แม่จ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> นี่ล่ะดินใหม่แฟนพี่นี่เอามาใส่ให้เมื่อกี้นี่ พี่นี่หิวบ่ไหวย่านหลัง ย่านหลังเป็นไปทั่วก็เลยใส่เพิ่นมา มันเหลือได้นี่ เราก็ใส่บ่เบิ่งอีหลีเด้เนาะสามีเนาะ เหลือค่ะเหลือ จะทำยังไงเนี่ยถ้ามัน พี่น้องค่ะ ต้องไปใส่หม่องอื่น เฮ็ดคักอีหลีเด้จ้ะพี่น้องค่ะจังได้ปานนี้ บ่แม่นเฮ็ดธรรมดา จ้ะ พี่นี่ว่าสิเอิ้นเลามาเบิ่งอยู่ แฟนเลยว่าอย่าเอิ้นเลามาเบิ่งเถาะ เลามาเบิ่งแล้วก็ส่ำนั้นล่ะ บอกเทื่อหนึ่ง สองเทื่อ สามเทื่อก็ยังซื่อซื่ออยู่จ้ะ ถ้าเราบอกจั่งซี้เลาก็เอาความเว้าเลามาเว้าว่าบ่ได้เฮ็ด แล้วก็เลาสิบ่ฟังคำเราอธิบายเบิดเดะ เลาก็สิว่า อั่น สิเว้าตัดเรานั่นแหมจ้ะ เป็นจั่งซั้นล่ะ อันนี้แฟนพี่นีก็ใส่ดินหลายโพดเดะบัดทีนี้ พี่นีก็สิได้เอาออก โอ้ย จั่งแม่นบ่พอดี แต่ว่าเลาก็มาหิ้วดินให้จนแล้วพู้นล่ะจ้ะ พี่นีบ่ไหวเนาะ แฟนพี่นีถ้าเอาดินมามีแต่สิถิ้มสิถิ้ม พี่นีว่าพี่สิได้ใช้อยู่ ซั้นเดะ เลาจั่งเอาไว้ให้ นั่งเล่นกับ เอฟ ซี จักคราวก่อนเนาะค่ะ <laughs> วันนี้หนาวหนาวค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้หนาว มือพี่นี่จนแข็งเบิดมื้อเช้านี่ออกมา ออกมาทำงาน ออกมาทำงานประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ มือแข็ง แฟนพี่นี่รักกะเสียไปสิม ไม่อร่อย ชูชู Qu'est-ce que ça fait? Qu'est-ce que t'as fait? อือฮึ เอาขยะไปไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวเขาสิมาเอา แต่ว่าพี่นี่ว่าสิละห้องแล้วว่ามาเอากันขยะอยู่กระท่อมไปถิ่มนำแน่นะ นี่เลยบ่เว้า นั่งคุยกับ เอฟ ซี กันจะเข้า
Tu vas couper le, les coconuts?
อือฮึ Tu vas chercher le tabouret. Et tabou.
Bah ouais, je sais pas, je crois qu'il y a doit être euh,
มื้อนี้จะเอามะพร้าวลงจ้ะ
C'est bien.
หืมเอสกาโบ
Ouais, on va prendre la grande, non? La petite, elle est chez nous.
แล้วพิตี้น้องเอ็นพัง เพิ่นสิเอาบันไดมาขึ้นนั่นมะพร้าว <laughs> อืม ทำงานแต่เช้า มื้อนี้ออกกำลังกายสองชั่วโมง กินมะขามหลายๆก็เลยสิเป็นเบาหวาน <laughs> อีกหน่อยหนึงก็พอละ ใกล้สิเบิดเดี๋ยวเดียวบอกพี่นี่แฟนพี่นี่ไปสั่นให้ <laughs> สั่นมะขาม ฝรั่งสั่นมะขามให้ แฟนพี่นี่ว่าพี่นี่แล้วแล้วสิได้เพิ่นสิมากขึ้นมะพร้าวว่าซั่น <laughs> ตั้งแต่พี่นี่บ่ทันแล้ว พี่นี่อยากเว้านำ เอฟ ซี ก่อน <laughs> เก็บก่อน เม็ดมะขามเดี๋ยวมันจะเป็นนั่นต้น กินไว้แล้วก็เก็บค่ะ เรียบร้อย จ้าสิมาเอาบักพร้าวลงได้จ้า ขึ้นบักพร้าวสมัยใหม่ค่ะ เอานี่ มะพร้าวอ่อนน้ำหอมด้วย Moi, je dois aller où, chouchou?
Ici.
Hein?
Là, comme ça. Ouais,
Tu attention avec couteau.
ouais. Ouais.
เธอระวังมีดนะ
Ben, c'est toi qui dois bien tenir solide.
อือหือ ทุกเทื่อก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้าพี่น้องค่ะ พร้อม โอเคแล้ว สิบเอ็ดจ้าได้สิบเอ็ดลูก ได้สิบเอ็ดได้สิบเอ็ดอ่อง ได้สิบ เอ็ด
Non, mais si on prend que ça.
ของพันก็ซะ
Ouais.
จ้า พี่นี่ก็สิได้จบคลิปเนาะค่ะเนาะจ้าพี่นี่ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปทำงานเล็กๆน้อยๆคลิปขึ้นมะพร้าวเนาะค่ะเนาะเอ่อพี่นี่ก็สิอ่าให้คลิปละคำเนาะค่ะเนาะคลิปละคำ coconut ภาษาฝรั่งเศส coconut c'est quoi chouchou อ่าฝรั่งเศส
Noix de coco.
Noix de coco ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปึ๊บโปเซว่าล่ะ ได้อันได้บักพร้าวมาแล้วค่ะเราก็สิมาวางไว้นี่พี่นี่ก็สิพายเล่ามือละสองลูกจ้าเราก็สิวางไว้นี่แล้วบัดนี้ก่อนออกกำลังกายพี่นี่ก็พาใส่กระปุกน้ำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาไปกินใส่อันออกกำลังกายค่ะ นี่ล่ะ
Pour faire du sport.
เออ เพราะว่าอันละว่าอันเอาไว้ถ้าออกกำลังกาย เป็นน้ำยาวิเศษเพิ่นว่าซานจ้ะพี่น้อง ได้สิบเอ็ดหน่วยจ้ะอ่องอ่อง coconut สวัสดีจ้าที่รักค่ะ
สวัสดีครับ.